เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าอะไร น้ำตกห้วยหกมาถึงนี่มันไม่มีน้ำตกครับมีแต่ความแห้งแล้งสัตว์ป่าจะกินน้ำเนี่ยไม่มีน้ำกินเลย
พึ่งเทวดาข้างบนก็คงจะไม่ไหวตอนนี้เราก็ต้องมาช่วยกันนะฮะสร้างฝายสร้างป่า อนุรักษ์น้ำไว้
หากเราลองตั้งคำถามดูว่า วันหนึ่งป่าไม้หมดไป ไร้สายน้ำหล่อเลี้ยง เราจะมีสภาพชีวิตเป็นเช่นไร และนี่คือจุดเริ่มต้นที่เป็นเสมือนตัวแปรสำคัญในการเริ่มฟื้นฟูทรัพยากรป่าต้นน้ำแห่งนี้
สมัยก่อนบ้านเราเนี่ยจะตัดไม้ทำลายป่า สืบเนื่องจากตอนนั้นในส่วนของภาคราชการเนี่ยเขาก็ส่งเสริมเห็นว่าป่าสมบูรณ์ก็มีการ เปิดเปิดป่านะครับเปิดป่าให้มีการประมูลพอมีการตัดไม้ทำลายป่าความแห้งแล้งมาเยือนจริงๆเลยเพราะว่าบ้านเราเมื่อก่อนเขาบอกว่าเป็น อีสานบ้านธิ
เมื่อก่อนไม่มีแล้วแห้งแล้ง เข้ามาช่วงนี้นี่ไฟไหม้ครับช่วงนี้ เฮ้เดี๋ยวทำยังไงดีก็เลยเรียกไป ประชุมแล้วก็แต่งตั้งเป็นเครือข่ายทสมตั้งแต่ปีปลายปีห้าหนึ่งแล้วก็ไปศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาห้วยห้องไค ตอนนี้มีน้ำเรามีน้ำเรามีป่าอุดมสมบูรณ์ ถึงว่ามันไม่เยอะมันถึงว่ามันไม่ไหล ขนาดที่ว่าอย่างที่ว่าคล้ายๆแบบน้ำตกมันไม่ถึงขนาดแต่ว่าเราก็ภูมิใจได้ได้น้ำขึ้นมา
ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมาของความมุ่งมั่น ได้นำมาสู่ผลลัพธ์ที่เห็นเป็นรูปธรรม ในผืนป่าห้วยหกดอยเวียง มีฝายชะลอน้ำ ทั้งฝายนอกเขตชลประทาน และพื้นที่ทางเกษตรกรรมของประชาชนกว่า สองร้อยห้าสิบ แห่ง ยังประโยชน์ในการกักเก็บน้ำ และกระจายน้ำได้อย่างทั่วถึง
เครือข่ายก็มีความสำคัญนะเพราะว่าเครือข่ายของเราเนี่ยมันจะมี ครอบคลุมเกือบทุกหมู่บ้าน เราก็จะพยายามเอาทสมปัจจุบันเนี่ยมีการอบรมแล้วก็พยายามขยายเครือข่ายให้ให้เยอะขึ้นนะฮะ เพราะว่าในส่วนตรงนี้มันต้องเป็นจิตอาสาจริงๆที่จะมามาดำเนินการนะครับ
มีความสุข บางครั้งพอดีเราทำฝายวันนี้อาทิตย์นี้ทำฝายไว้เนี่ย เอ๊ะพรุ่งนี้น้ำมันจะล้นไหมอ่ะหน้าแล้งอะน้ำบางครั้งพอดีน้ำก็มีนิดหน่อยใช่ไหมเอ๊ะพรุ่งนี้เราทำฝายแล้วมัน ไม่น้ำล้นไหมไม่ล้นไหม บางทีวันวันอาทิตย์วันจันทร์ ขับรถเครื่องเข้ามามอเตอร์ไซค์เข้ามามาดูเดี๋ยวเวลาเห็นมันน้ำน้ำมันไหลแล้วลงแล้วน้ำไหลนะเวลาเราทำฝายนะน้ำมันไหลอ่ะอีกวันหนึ่งมันไหลลงมาเจอมันโอ้ยมันมันมีความสุข ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคน เรามาช่วยกันไม่ไม่ต้องเหมือนแบบบ้านที่นะครับเนาะไม่ต้องทุกอาทิตย์หรอก ขอนะครับหมู่บ้านละฝายหรือว่าตำบลละฝาย น้ำป่าสิงสาราสัตว์ และก็ความแห้งแล้ง จะหมด จากประเทศไทย
เราในฐานะพระสงฆ์นิกรในฐานะข้าราชการในเบื้องพระคุณยบาทเนี่ยเราก็ต้องสนองส่งเสริมนะครับทำให้ สิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มีความอุดมสมบูรณ์และก็ให้มีความพี่น้องประชาชนได้มีความอยู่ดีกินดีนะครับมีอาชีพน้ำเป็นปัจจัยหลักเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งครับ
จากความสำเร็จของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรน้ำ ก่อให้เกิดความหลากหลายทางระบบนิเวศ สร้างป่าไม้ให้อุดมสมบูรณ์ พืชผลทางการเกษตรเพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีแหล่งน้ำไว้กินไว้ใช้ตลอดทั้งปี ดังกับความหมายที่ว่า น้ำคือชีวิต ดินคือผลกำไร ป่าใหญ่เป็นแหล่งพักพิง